ตกลงขอบขนดแวะมาวนนชนอยากจะพดเกยยาวกบ Angela ลูกสาวของโอดนนกรบผดรายจากมันเวลของมุกสอและเธอเป็นลูกสาวของโอดดนและเป็นองค์สาวของทอนและละคอทหายสาบสนไปนาดงนนจงไม่รายเลยไรสารวาเธอเป็นใครตอนนองเจลามเอกลักษณะเฉพาะตวมากเธอเกตจากชาวแอสการใดรบการเลยงดจากเหล่าทศวรรษแงสวารักและโดยเห็นจงมาสันทยาลกผสมทมอบคณะสมเด็จเห็นอมนสยศเป็นมนสยะของเธอหายเทมกบชาวแอสการดาระดบบอนอสดเทิมความแข็งแกร่งทะเยบทากและมกพลดบ โดยรวมเท่านนเทิมความเร็วปลดระยาตอบสนองและความคล่องตัวเหนือมนสยศนนเธอจงสามารถตอสกบต่อและทาผลงานใดงขน เทิมความทนทานและการรักษาขนทรงเทยนายนยาวเหมือนกบพชายขนอนคอนแต่เป็นนอมตักเขาไม่ความชราและมกพมคมกลตอนขตังขตังเธอได้บักการฝึกฝนให้เป็นนางฟ้าแห่งสวน และเธอเป็นหน่งในนกรบทอนตรายทอสด ในจักรวาลเธอสามารถปราบเทพจอบศาสตร์และสงมชวตอแห่จกรในดวยทกษะและความแม่นยาสงสดและเธอเป็นสรจกในเรื่องการตดสครพวกมนจะโตตอบโดยซาเธอประเนิดชอนยะทางยศทุทไรการฝึกฝนมายังดดพรอมดุและยอทาและอบาย เธอเป็นพนาการรณรงค์ทางการเมืองและนาทางการเมืองระดบจักรวาลและโครงสร้างอาณา เธอต้องการเอาธนาลงใส่ลองสามส่วนบนสามารถทารายสงสะกด และเหนือธรรมชาติใดเธอยงมุมอวัตสะกด และสวระระคอผสมกนทเธอไดบัตจากสวรรค์ และสามารถเขาถงกระเป๋ามดเพยเรกาทว่าเท้าออกมาได้ทุกเมื่อเธอต้องการตอนนอเธอใดแสดงให้เห็นถงความสมพลทศทรงพลงมากและถงจดนงเธอกระปกครองนรกนรด โดยไหอนาจแก่เธอเหนือคนตายและมอความสามารถด่านเวทมนต์บางอย่างเธอได้สมผดประสบการณ์นระดบจกรวานทัทางงานรวมกบไม่พเยงแต่ชาวแอสการ์เทานนตะแยงรวมทงพบทุกสัตว์แห่กาแลก และการทางงานรวมกบเทพเจ้ารักโดยเธอถกเลยงดมาในโลกทออารมณะถกมองว่าเป็นจดออนดงนนเธอจงมระเบยบวนยสงแต้มรอยแผลเป็นทางอารมณะสนแรงมากแตนคอขมพลงทอแข็งแกร่งงอโดยรวมของทอไม่อาจเอาชนะใดมอทุกสมากขนและโหดเหี้ยมมากขนในวันเคยในการตอสระยะประชดเธอโหดกว่ากุโมระแหมารังกายเหนือกว่าโลกดงนนเธอจงมอขอใดประยบมากมายตอนนอหากขนมอะไรเพมเตดคนต้องการเพมหายกบตะวันละครนอโปรดดาเนนการในสวนความคดเห็นแต่เชนเคยก่อ ไลคายและตดตามหายชนดวยอ